ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักแรกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการงานสำหรับบางคนอาจจะมีโครงการใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเริ่มต้นคุณก็จะสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันถือได้ว่าในช่วงปักแรกนี้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานใหม่ๆหรืองานที่มีอยู่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามเกี่ยวกับในเรื่องของงานบริการเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของลูกน้องบริวารที่อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกหรือใครก็แล้วแต่ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแย่งชิงหรืออาจจะต้องแสดงผลงานแข่งกับคู่ต่อสู้มากพอสมควรหากทำงานในลักษณะของการแข่งขันกันก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งของผู้ร่วมงานระหว่างคุณกับลูกน้องก็อาจเป็นไปได้ก็ขอให้คุณใจเย็นๆคุณจะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีและตัวคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของลูกน้องบริวารมากเป็นพิเศษแต่ก็ยังถือได้ว่าการวางแผนในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คุณสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินได้อยู่เลยทีเดียวเพราะคุณเป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วดังนั้นการเงินของคุณนั้นก็จะไม่มีปัญหาโดยเฉพาะคิดโครงการใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆคุณก็จะไต่ตองและคิดเป็นอย่างดีอย่างรอบคอบก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จตามความคิดของคุณหรือแนวทางในการดำเนินงานของคุณได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักคนโสดในช่วงนี้อาจจะมีความฝังใจในเรื่องของความรักเก่าๆค่อนข้างมากอาจจะมีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดในเรื่องของความรักที่ผ่านมาค่อนข้างมากพอสมควรดังนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนปล่อยวางเพราะจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมีนที่ยังเป็นโสดอยู่คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคหรือข้ามกำแพงนั้นไปได้และคุณก็จะได้พบเจอเจอคนดีและความรักดีๆในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีความสุขในเรื่องของการพูดคุยกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณมากพอสมควรคุณจะมีการวางแผนในอนาคตกันได้เป็นอย่างดีหากคุณตัดในเรื่องของเก่าๆได้รับรองได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะมีความสุขสดชื่นกับในเรื่องของความรักในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้